สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ ก้าวไม้มงคลกาฝากของนิทนสิทธิ์ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะได้นำมารวมกันหมดแล้วนะครับ ตะปูสังฆวานรที่เรามีอยู่ณตอนนี้รวมถึงเหล็กงาม นะฮะค้ำธุรกิจเศรษฐกิจค้าขายได้หมดนะครับความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ นี่ฮะตะปูสังฆวานรนะครับผม รับประกันว่าแท้เราใช้เครื่องสแกนหานะครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับนี่ ดูได้เลย นะครับ ขนาดความสวย นะครับ อันนี้ดอกเล็กนี่คือซีกดอกใหญ่นะครับคือใหญ่สุดก็ห้านิ้วดอกนี้นะฮะห้านิ้วยาวห้านิ้ว แล้วก็ไล่มานี่นะครับนี่ ไล่มานะฮะ ดูได้เลยส่วนข้างบนนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดมีอยู่สามนะฮะ สามชิ้นนี้นะครับเนื้อสำริด เห็นนะครับนี่ เนื้อสำริด ก็สนใจชอบทักได้นะครับ ก็ขอให้แคปภาพนะครับแคปภาพทักมาเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม นะครับดูสมัยก่อนเหล็กเขาเป็นไงทำดีมากด้วยเป็นเส้นเลย เห็นไหมครับเป็นเส้นเลยเหล็กนี่เขาหล่อนี่ ต่างจากเหล็กสมัยนี้นะครับ ก็ นี่ ดูความมันเงา ตะปูสังฆวานรนะครับ ดูได้เลย ตะปูเก่าขึ้นสนิมเก่าค้ำค่าแต่พุทธคุณสุดยอด นะครับถ้าเห็นใน YouTube ก็แคปภาพหรือช่องทางไหนขอให้แคปภาพทักมานะฮะ เราจะได้รู้ว่าสินค้านั้นอยู่ไหมมีอยู่ไหมนะครับนี่ ความเก่าด้วย นะ จริงๆงั้นสมบูรณ์แบบนี้แหละครับเต็มเนื้ออย่างนี้ แต่ว่าผมเคาะนะพยายามเคาะเอาออกให้เห็นชัดๆที่สุด ก็บินแหว่งไปบ้างนะครับเป็นธรรมดา เนี่ยฮะเหมือนกับเทออกมาเนี่ยด้วย ร่วงกราวเลยความหนา นี่ครับเนี่ยอันนี้สมบูรณ์อยู่นะเนี่ยหนาแน่นเลย เห็นไหมฮะเนี่ย สนใจชอบทักได้นะครับอันนี้เป็นขนาด หนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็นิ้วครึ่งนะฮะนี่ หนึ่งนิ้วกับนิ้วครึ่งมีสองนิ้วบ้าง นะครับ ก็ สนใจก็ทักนะครับโอเคขอบคุณมากครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของนิทนสิทธิ์ขอบคุณครับ ทั้งกลุ่มและเพจก็มีนะฮะฝากกลุ่มและเพจด้วยนะครับ ก้าวไม้มงคลกาฝากของนิทนสิทธิ์ขอบคุณครับ เล็กใหญ่มีหมดนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวด วัดทรายขาวนะครับ เหมาะตั้งบนหิ้ง ตู้ขายของหรือว่า ในรถนะครับขอบคุณครับ